إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا معشر المسلمين أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وبطاعته لعلكم تفلحون. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ก่อนอื่น กระผมขอตักเตือนและก็วะซียะห์ตัวกระผมเองตลอดจนพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการ กระทำปฏิบัติ ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงใช้ และละเว้นการกระทำห่างไกล จากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงห้าม แท้จริง ความตักวาของเราต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะนำมาซึ่งความสำเร็จในชีวิตของเราในโลกนี้และก็โลกหน้า ครั้งหนึ่งท่านอาลีบินอบีฏอลิบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุวะกัรรมัลลอฮุวะจฮะห์ ได้อธิบายความหมายของคำว่าตักวา ท่านได้กล่าวว่า ตักวาฮิยะอัลคอฟุมินัลจลีล วัลอามัลุบิตตันซีล วัลกินาอะตุบิลกอลีล วัสติอดาดุลิยอมิรรอฮีล ซึ่งมีความหมายว่าการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือ อัลคอฟุมินัลจลีล การที่หัวใจของเรานั้น รู้สึกเกรงกลัวต่อผู้อภิบาลผู้ยิ่งใหญ่อัลคอฟุมินัลจลีล วัลอามัลุบิตตันซีล และการที่เรานั้นปฏิบัติ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ประทาน ลงมาไม่ว่าจะเป็นอัลกุรอาน ไม่ว่าจะเป็นผ่านสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วัลกินาอะตุบิลกอลีล ความรู้สึก พอเพียงกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ประทานให้กับเรา วัสติอดาดูลิยอมิรรอฮีลและที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เรานั้น เตรียมตัวเรา เตรียมเสบียงเพื่อที่จะไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือนิยามที่ท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกะรอมัลลอฮุวะญะฮ์ได้ให้นิยามของคำว่าตักวา ท่านอุมัรบินคอตตอบ ครั้งหนึ่งนะครับท่านนั้นได้ไปหาอุบัยบินกาบ ได้ถามถึงความหมายของคำว่าตักวานั้นคืออะไร ท่านอุบัยบินกาบ ถามกลับนะครับถามอุมัรกลับ อะซะลักตะตอรีกอนซาตะชอกิน กาลนะอัม กาลฟะมาซาอะมิลตะ กาลตะชัมมรตุวัชตะฮัตตุ ฟะซาลิกะอัตตักวา นี่คือบทสนทนาระหว่างอุมัรบินคอตตอบกับอุบัยบินกาบ ซึ่ง อุมัรบินคอตตอบได้ถามถึงความหมายของความตักวา คืออะไร ท่านอุบัยบินกาบก็ได้ถามกลับไปยังท่านอุมัรว่า ท่านนั้นเคยเดินในเส้นทางที่เต็มน้ำบะลา ใช่ ฉันก็เคยเดินในเส้นทาง เช่นนั้น อุบัยก็ถามว่าฟะมาซาอามัลตะแล้วท่านเดินยังไงล่ะ กอล ตะชัมมัรตุวัชตะฮัตตุฉันก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังเพื่อที่จะไม่ให้ร่างกายของฉันได้รับอันตรายจากหนามหรือของแหลมที่กีดขวางทางเส้นสัญจร อุบัยก็ตอบว่านั่นแหละคือการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การตักวาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง เพื่อที่ไม่ให้ชีวิตของเรานั้น หลุดกรอบจาก ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดไว้ นี่คือ นิยามที่ เหล่าซอฮาบะห์เหล่าสาวกของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความเข้าใจถึงเรื่องของตักวา ซึ่งผู้ที่ตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะ อินนัลลอฮะ มะอัลลซีนะตักอ หมายถึงว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะ อยู่กับผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์นั้นจะเตรียม ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ให้กับผู้ที่ตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลมุตตะกีนะฟีญันนาติวะนะอีม แท้จริงผู้ที่ตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอัลลอฮ์จะเตรียมไว้ซึ่งสวนสวรรค์เป็นที่พำนัก ในโลกหน้า อันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมไว้ ซึ่งถ้าเราสังเกตในอัลกุรอานเราจะพบว่าบางโองการของอัลกุรอานนั้นได้ อธิบาย ภาพบางภาพของสวรรค์ อย่างเช่นในสุเราะห์มุฮัมมัด มัซลุลญันนะติลลตีวะอิดัลมุตตะกูน อันนี้เป็นภาพที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉายเป็นตัวอย่างให้เราเห็น ว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมไว้ในสวรรค์ก็คือมัซลุลญันนะติลลตีวะอิดัลมุตตะกูน สวรรค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมไว้ให้กับผู้ที่ตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออะไรครับ ฟีฮาอันฮารุนมินฆอยริอาซินิน ในสวรรค์นั้นจะมีลำธารที่มีน้ำที่บริสุทธิ์ น้ำที่ไม่เปลี่ยนแปลงอุลามะให้ความหมายว่าฆอยริอาซินินในที่นี้ว่าน้ำที่จะบริสุทธิ์ตลอดเวลาไม่มีกลิ่นไม่มีอะไร ที่ทำให้ไม่สะอาด วะอันฮารุน มินละบะลินลัมยะตะฆัยรตะมุ ในสวรรค์นั้นยังมีสายธารน้ำที่เป็นน้ำนม ซึ่งชาวสวรรค์นั้นอยากจะดื่มนมเมื่อไหร่ก็สามารถตักมาดื่มได้เลย ลัมยะตะฆัยรตะมุซึ่งนมในสวรรค์นั้นจะไม่บูดจะไม่เน่า มันจะไหล ชาวสวรรค์จะดื่มเมื่อไหร่ก็สามารถดื่มได้ วะมินคอมรินละซะติลลิชชาริบีน และในสวรรค์นั้นยังมีสายธารน้ำที่ เป็นสุรา ซึ่งในโลกนี้มุสลิมนั้นจะดื่มสุราไม่ได้ แต่ในสวรรค์นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมอันฮารุนมินคอมริน เป็นสายธารน้ำที่ เป็นสุรา และซักลิชาริบินและอัลลอฮฺตะอาลายังได้อธิบายถึงรสชาติของสุราว่าเป็นรสชาติที่อร่อยมากนะครับเป็นรสชาติที่ดีซึ่งจะไม่ทำให้เกิดอาการเมาเสียสติเหมือนกับสุราประกอบไปด้วยอะไรครับอาซาลินมุซอฟฟา คือน้ำผึ้งที่บริสุทธิ์ อยากจะกินน้ำผึ้งเมื่อไหร่ กินได้เลย และนอกจากนั้นแล้ว วัสมารอตก็คือผลไม้ชนิดต่างๆที่เรา อยากจะกินเมื่อไหร่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมไว้ให้กับผู้ที่ ตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็น ผลตอบแทนที่อัลลอฮฺตะอาลานั้น ได้เตรียมไว้และก็ อย่าลืมว่าเนืมัตต่างๆในสวรรค์นั้นเราจะเปรียบเทียบ กับโลกดุนยาไม่ได้เพราะเนืมัตในโลกดุนยามันคือ1เศษ1จาก 99% ของเนืมัต นะครับที่เราสามารถประสบในโลกนี้รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอีกหะดีษหนึ่งนะครับในหะดีษกุดซี อะดัตตุลิอิบาดียัศศอลิฮีนมาลาอัยนุนรออัต วะลาซะมิอุนวะ ลาอุซุนุนซะมิอัต นะหมายถึงว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้เตรียมเนืมัตต่างๆในสวรรค์นั้นเป็นเนืมัตที่เรานั้นไม่เคยลิ้มลองในโลกนี้ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าชื่อมันเหมือนกันแต่ในความเป็นจริงนั้นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้เตรียมไว้ในสวรรค์นั้นเป็นดีกว่าในโลกดุนยานี้แน่นอน พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กำหนดให้ มหาบุรุษ ศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นนบีคนสุดท้าย ซึ่งในสุเราะห์ อะฮซาบได้พูดถึงมากานะมุฮัมมัดุนอะบาอะฮัดิมมินริจาลิกุมวะลากินรอซูลุลลอฮ์ วะคอตะมันนบียีน หมายถึงว่านบีมุฮัมมัดนั้นเป็นนบีคนสุดท้ายจะไม่มีนบีแล้วหลังจากนี้จนถึงวันกิยามะห์ อันนี้คือความศรัทธาของเราต่อสิ่งที่ปรากฏในกุรอานซึ่งอันนี้ข้อเท็จจริงนี้ปรากฏในกุรอาน และยังปรากฏในหะดีษของนบีที่รายงานโดยบุคอรีด้วยอานาคอตะมินนบียีนอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของหะดีษ ที่รายงานโดยบุคอรีว่านบีบอกว่าฉันนั้นเป็นนบี คนสุดท้าย และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประกาศชัดเจนว่า วัตถุประสงค์ของการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมายังโลกนี้ก็คืออะไรครับ วะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีน วัตถุประสงค์หลักก็คือ เพื่อที่จะนำมาซึ่งความเมตตาให้กับประชาชาติกับมนุษยชาติ ในโลกนี้เพราะอย่าลืมว่านบีมุฮัมมัดนั้นถูกส่งมา เพื่อประชาชาติทั้งหมดไม่เหมือนกับนบีอื่นๆก่อนหน้านี้ จะมีประชาชาติของตัวเองที่เป็นผู้ตามอยู่ แต่ความแตกต่างของนบีมุฮัมมัดก็คือ ถูกส่งมาอิลากาฟะถูกส่งมายังมนุษยชาติมายังประชาชาติ ของท่าน ดังนั้นเราจะเห็นว่าตลอดระยะเวลา40ปีนะครับที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เผยแผ่ เมตตาเผยแผ่ความดีความงามเผยแผ่ islam 40 ปี13 ปีที่มักกะฮ์10 ปีที่มะดีนะห์ ท่านนั้น ได้ทำหน้าที่ เต็มไปด้วยความอดทน และก็ความหวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านไม่เคยรู้สึกท้อแท้ถึงแม้ว่าจะประสบกับสิ่งท้าทายนานับประการในช่วงของการดะวะห์ของท่าน เราจะเห็นว่า10 ปีแรกของการ ที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำ islam ให้กับชาวมุชริกีนที่มักกะฮ์ สิ่งที่นบีได้รับก็คือการต่อต้านการไม่รับ การทำร้ายร่างกาย การถูกวางแผนว่าจะปิดชีวิตเอาชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จนกระทั่ง ถึงปีที่10ของเบะซะห์ ท่านนบีก็พยายามที่จะหาพื้นที่ใหม่ๆนบีไม่ท้อในการที่จะนำซึ่งความดีให้กับมนุษยชาติอันนี้เป็นหน้าที่ของนบีอยู่แล้วนบีก็เลย ลองไปที่เมืองตอเอฟนะครับเมืองตอเอฟเป็นเมืองหนึ่ง ที่อยู่ ทางใต้นิดหนึ่งนะครับของมักกะจะมีระยะทางอยู่ประมาณ110 กิโลนะปัจจุบันนบีสมัยก่อนเดินไปนะครับขึ้นอูฐไปเดินทางเพื่อที่จะนำ islam ให้กับชาวตอเอฟ พี่น้องทราบไหมครับว่าสิ่งที่นบี ได้รับผลตอบแทนจากชาวตอเอฟก็คืออะไรครับการไม่ยอมรับการต่อต้านการทำร้ายร่างกายนบีจนกระทั่งมีบางคนขว้างหินถึงถูกเท้าของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งเท้าของท่านนั้นออกเลือด และไซด์บินฮาริซะห์ซึ่งเป็นผู้ติดตามนบีก็พยายามปกป้องนบี จนกระทั่งถูกหินแล้วก็เลือดออกที่ศีรษะ นี่คือสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์ประสบในการทำงานเพื่อ islam ซึ่งนบีนั้น เมื่อถูกกระทำในลักษณะนั้นได้ร้องทุกข์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮุมมะอิลัยกะอัชกูฎอฟะกุวะตี โอ้อัลลอฮ์ฉันนั้นขอร้องทุกข์ต่อท่านว่าฉันตอนนี้กำลังอ่อนแอมาก จนกระทั่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งให้ญิบรีลซึ่งเป็นมาลาอิกะห์ไปบอกกับท่านนบีว่า ฉันนั้นได้ยินคำร้องทุกข์ของท่านแล้ว แล้วญิบรีลยังบอกครับอินชิตะอันอุตับบิกะบัยนัลอัคชะบัยน ถ้านบีต้องการฉันนั้นสามารถที่จะถล่มหรือทำลายชาวตอเอฟด้วยภูเขาสองภูเขา นี่เป็นคำที่เหมือนกับว่าญิบรีล ถามนบีจะเอาไหม ลักษณะนี้ ในเมื่อเขาไม่ตอบรับดะวะห์ของเราให้เขา ตายไปเลยดีไหม สิ่งที่นบีตอบนะครับคืออะไรครับ อารจูอันยัครุจุมินอัสลาบิฮาอุลามันยะบุดุลลอฮ์วะลายุชริกุบิฮิ ชัยอันนบีบอกว่าฉันยังมีความหวังว่าจะมีลูกหลานของชาวตอเอฟนั้นจะรับ islam ภักดีต่ออัลลอฮ์และไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือคำตอบของผู้ที่ถูกอะไรครับถูกกระทำ นี่คือความเมตตาของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีต่อประชาชาติของท่าน พี่น้องครับความเมตตาของนบีนั้นไม่ได้มีแค่ ประชาชาติ ซอฮาบะห์หรือคนที่นบี มีโอกาสได้เจออย่างเดียวแต่ความเมตตาของนบีนั้นยังทอดไปถึงประชาชาติของท่านจนถึงวันกิยามะห์ ท่านไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้รายงานในหะดีษหนึ่งนะครับว่านบีนั้นศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะดุอาให้กับประชาชาติของท่าน ทุกครั้งหลังละหมาด เพื่อที่ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ขออภัยโทษให้กับประชาชาติของท่าน ขออภัยโทษในสิ่งที่เขากระทำผิดแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เปิดเผยหรือ ไม่เปิดเผยอันนี้เป็นดุอาที่รายงานโดย หะดีษซอฮีห์ นะว่านบีนั้น ดุอาให้กับประชาชาติของท่าน นี่คือแสดงครั้งหนึ่งนบีนั้นกำลังเดินไปที่กูโบ ใช่ไหมครับ สุสาน ปกติแล้วเวลาเราไปสุสานเราก็ต้องให้สลามอัสสลามุอะลัยกุมดารัลมุอ์มินีนวะอินนาอิลัยกุมลาฮิกูนปกติเราจะพูดอย่างนั้นเวลาเราไปกูโบเราก็ให้สลามชาวกูโบก่อนแล้วก็เราก็บอกกับชาวกูโบว่าอีกไม่นานเราก็จะมาอยู่กับพวกท่านนี่แหละ วะอินนาบิกุมลาฮิกูน แล้วสิ่งที่สำคัญนอกจากนั้นนบีบอกว่าวะดัตตุอันอัลกออิควานี ฉันมีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะพบพี่น้องของฉัน จนกระทั่งซอฮาบะห์ที่เดินทางมากับมะดีนั้นถามว่ายารอซูลุลลอฮ์ ลัสนาอิควานุกุมพวกเราซอฮาบะห์นี่ไม่ใช่พี่น้องของท่านหรือ รอซูลุลลอฮ์บอกว่าอันตุมอัศฮาบี พวกท่านนั้นเป็นสาวกของฉัน วะลากินอัลอิควานุนะฮุมุลลซีนะลัมยะตุบะแต่พี่น้องของเราคือ ประชาชาติที่ยังไม่เกิดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหลังจากที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ เสียชีวิตไปแล้ว นี่คือความห่วงใยของนบีความเมตตาของนบีความรักของนบีต่อประชาชาติของท่าน ต่อประชาชาติของท่านนะครับดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่าน ในทางตรงกันข้าม เราเคยถามตัวหัวใจตัวเองไหมครับว่าความรักของเรา ที่มีต่อนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันเทียบได้กับความรักของนบีที่มีต่อเราหรือเปล่า ทั้งความรักของเราที่มีต่อนบีนั้นมันคือส่วนหนึ่งของอีหม่าน รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในรายงานของอานัสบินอบีมาลิก ลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตาอะกูนุอะฮับบะอิลัยฮิวะมินวาลิดิฮิวะวาลิดิฮิวันนาซิอัจมาอิน แท้จริงอีหม่านของท่านนั้นจะไม่สมบูรณ์ นะครับอันนี้เป็นคำกล่าวของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จนกระทั่ง จะต้องทำให้ความรักที่มีต่อนบีนั้น มีมากกว่าตัวของตัวเรา วะมินวะลาดินมากกว่าลูกของเราวะมินวาลิดินมากกว่าบิดามารดาของเรา วันนาซีอัจมัยแล้วก็ มากกว่ามนุษยชาติทั้งหลาย ความรักที่เรามีต่อนบีนั้นจะต้องมากกว่าทุกคนเลย อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ ความศรัทธาของเราส่วนหนึ่งของอีหม่านที่เราจะต้อง บ่มเพาะหัวใจของเรานั้นให้เต็มไปด้วยความรักของเราที่มีต่อ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความรักของเราที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าความรักที่มีต่ออัลลอฮ์กับความรักที่มีต่อ รอซูลุลลอฮ์มันจะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์อันนี้อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในชัดเจนในกุรอานบอกว่าอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ถ้าพวกเจ้านั้นรักอัลลอฮ์ ฟัตตะบิอูนีจงตามเส้นทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยุฮบิบกุมุลลอฮ์ในเมื่อเจ้านั้นได้ เดินตามเส้นทางของนบีเมื่อไหร่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะรักพวกท่าน พี่น้องครับ เรามา ทบทวนหัวใจของเราว่าระดับความรักในหัวใจของเราที่มีต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมัน มีอยู่ระดับไหนตอนนี้ เราสามารถที่จะยกระดับความรักของเราที่มีต่อรอซูลุลลอฮ์ได้ไหม เพราะ การที่เรารักรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผลที่ตามมาก็คือเรานั้นจะได้ริมรส ความหวานชื่นของอีมานฮะลาวะตุลอีมาน รอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในหะดีษหนึ่งบอกว่าซะลาซุนมันกุนนะฟีฮิวะญะดะฟีฮิฮะลาวะตุลอีมาน สามอย่างที่เราถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้อยู่ในจิตใจของเรานั้น จะทำให้เรานั้นจะได้ลิ้มรสความ หวานชื่นของอีมานฮะลาวะตุลอีมานหนึ่งในนั้นก็คืออะไรครับ อายะกูนะฮุบบุลลอฮ์วะรอซูลุฮุอะฮับบะมินซิวาหมายความว่าการที่เรารักต่ออัลลอฮ์รักต่อรอซูลนั้นมี ระดับที่มากกว่าการที่เรารักต่อผู้อื่นนะครับดังนั้น การที่เรารักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นหรือรักรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับเราจะต้อง แสดงออกความรักเราต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็คือเราจะต้องอะไรครับอิตติบะซุนนะฮ์รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุคือปฏิบัติตาม แนวทางของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเราอย่าลืมว่า วิถีชีวิตของเรานั้นเราจำเป็นต้อง มอบชีวิตของเราทั้งหมดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมคิดว่าพี่น้องคงจำได้ในทุกการละหมาดพี่น้องจะกล่าวว่ากุลอินนะศอลาตี วะนุสุกี วะนะฮยาวะมามามาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอันนี้เป็นสิ่งที่เรามอบหมายกับอัลลอฮ์ว่าชีวิตของเรานั้นจะต้องเป็นไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากุลอินนะศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยาวะมาตีคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่รวมทั้งหมดก็หมายถึงว่าเรามอบหมายชีวิตของเรานั้นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วจะต้องอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คืออะไรครับ ก็คือมุตาบะห์ซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์เพราะว่าสองเงื่อนไขสำคัญก็คือในการที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบรับอิบาดะห์ของเราก็คือความอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็มุตาบะตุซุนนะฮ์รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการปฏิบัติตามซุนนะห์เพราะว่านบีนั้นได้ถูกส่งมาเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเราละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮัสนะห์อันนี้ก็อายะห์ชัดเจนบ่งบอกว่ารอซูลุลลอฮ์นั้นเป็นแบบอย่างที่ดีกับเรานะครับเราจะปฏิบัติตามรอซูลุลลอฮ์แล้วก็จะเอาแนวทางของรอซูลุลลอฮ์มาเป็นชีวิตเป็นแนวทางชีวิตของเรานะครับบารักัลลอฮุลิวะกุมฟิลกุรอานิลอาซีมวะนะฟะนีวะอียากุมบิลอายาติวะซิกริลฮะกีมวะตะกับบะลมินนีวะกุมติลาวะตะฮ์อินนะฮูฮุวัสซามิลอาลีม الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وبطاعته لعلكم تفلحون พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หนึ่งในสัญญาณ ที่เราสามารถแสดงออกถึงความรักเราต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือการศอลาวาตต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่ามันศ็อลละอะลัยยะวาฮิดะตันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิอัชรศอลาวาต ฮะวะฮุตตัตมินฮุอัชรคอตีอาตวะรุฟิอะตมินฮุอัชรดะรญาต นี่คือความประเสริฐนะครับรอซูลุลลอฮ์บอกว่าได้กล่าวว่าผู้ใดก็แล้วแต่ที่ศอลาวาตต่อฉันอัลลอฮ์ตะอาลาจะศอลาวาตให้กับเขา10 ครั้ง10 เท่านะครับและก็ฮุตตัตมินฮุคอตีอะอัชรคอตีอะจะลบล้างความผิด10 อย่าง แล้วก็จะยกระดับให้เขาขึ้นอีกประมาณ10 ระดับ อันนี้คือสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นสัญญาในหะดีษนี้ดังนั้นเรานั้น มาศอลาวาตต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมวะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมฟิลอาลามีอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตاللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والكفرة والصهاينة اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير الضالين ولا مضلين سلما لأوليائك وحربا لأعدائك نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة.